สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาเจอเจอกับทางช่องคนเกษตรเช่นเดิมนะครับ มาเจอกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้วันที่ สอง มกราคมนะครับ ปีใหม่แล้วครับ เลื่อนจาก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเป็น หกสิบแปด ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ ก็มาพูดคุยเรื่องราวของทุเรียนนะครับ ปี หกแปด แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนหลายประเทศนะครับ ปีนี้ก็ออกดอกพร้อมกัน โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนธันวานะครับ แล้วก็ต้นเดือนมกรานี้นะครับ หลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับ ก็จะมีดอก โดยเฉพาะเวียดนามนะครับ เวียดนามปีนี้ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหรือสายพันธุ์อื่นนะครับ ก็มีดอกกันทั่วหน้า ไม่ว่าชุมพรไม่ว่าจันทร์ตราดนะครับ ออกดอกกันช่วงนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถของเรื่องราวของการทำนอกฤดูกาลนะครับ ต่างประเทศเขาก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้กลับมาตรงที่แนวทางแนวคิดของผมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปรับตัวนะครับ เตรียมใจเรื่องราวของราคานะครับ เรื่องราวของราคาผลผลิต ซึ่งแน่นอนแล้วครับ เมื่อผลผลิตมันออกมาพร้อมกันเยอะๆนะครับ ก็เรื่องกลไกของตลาดนะครับ พ่อค้าคนกลางก็จะได้เปรียบนะครับ ทีนี้เราจะต้องทำไงครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องปรับตัวครับ ปรับตัว ปรับตัวของผมก็คือผมจะมองหาสายพันธุ์ที่ลดต้นทุนนะครับ มองหาสายพันธุ์ที่ลดต้นทุน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราก็มีต้นทุนต่ำไว้ก่อนนะครับ ทุเรียนที่ผมแนะนำนะครับ นั่นก็คือโอชี แล้วก็มูซันคิงนะครับ มูซันคิงเขาบอกว่ามันยากหน่อยนะครับ ยากหน่อยนะครับ ยากหน่อยตรงที่ว่าเขามียอดอยู่ตลอด แต่มันก็มีวิธีแก้นะครับ ที่จะทำให้ติดลูกดี โดยนำต้นพันธุ์หนามดำนะครับ มาปลูกร่วมในแปลงนะครับ เช่นว่าตรงนี้หนามดำนี่หมอนทองอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ สายพันธุ์ที่มันมีมากๆนะครับ อย่างเช่นหมอนทองนะครับ มีมาก แต่ถ้าใครที่ที่ทำอยู่ก็ เปิดใจนะครับทำทางเลือกไว้บ้างนะครับ นี่คือน้ำดำนะครับที่ผมได้ ทำการ แต่งกิ่งนะครับก่อนเอ่อหลังน้ำท่วมมันก่อนนะครับ หลังน้ำท่วมตอนนี้ก็ยอดมาใหม่แล้วนะครับต้นก็ฟื้นดีนะครับนี่คือน้ำดำทั้งหมด นี่คือทางรอดของเรานะครับเพราะว่าน้ำดำนี้อีกเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่โรคแมลงไม่ค่อยรบกวนนะครับเช่นเดียวกับมูซังคิงนะครับ แปลงนี้ผมก็ไม่เคยฉีดนะครับ ยาฆ่าแมลงไม่เคยฉีดนะครับ เพราะนั้นลดต้นทุนแน่นอนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าน้ำดำนี่เรื่องราวของการ ให้ผลผลิตนะครับมันติดลูกดีติดลูกเก่งแล้วก็ไม่ถีบลูกกันนะครับเป็นลูกหลายรุ่นนะครับเป็นลูกหลายรุ่นในต้นเดียวกัน มันก็จะไม่ถีบลูกกันนะครับเพราะนั้นเราจะต้องศึกษานะครับต้องศึกษา แต่คนที่ปลูกไว้กินนะครับปลูกเลยครับท่านไม่ต้องเครียด <laughs> นะครับบางคนที่ปลูกหลังบ้านสิบต้นยี่สิบต้นไม่ต้องเครียดนะครับ หมายถึงว่าแปดแปดไร่สิบไร่ขึ้นไปนะครับที่เรา ที่ที่บางคนไม่ชอบขายนะครับชอบให้ลงมาตัดอะไรแบบนี้เราต้อง ต้องเปลี่ยนแนวคิดนะครับ ก็ตามที่ผมเคยทำคลิปบอกว่า แนวคิดก็ไม่ยากนะครับถ้าเรามีสายพันธุ์หมอนทองเยอะๆอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยน นะครับโดยการ มาเปลี่ยนกลางตรงนี้ได้เลยถ้าเรายังรักยังหวงอยู่กับหมอนทองนะครับ ครึ่งต้นนะครับล่างลงมาแล้วก็เป็นหมอนทองเช่นเดิม นะครับต่อจากนี้ไปแล้วก็เอามาทาบนะครับเป็นพันธุ์ น้ำดำง่ายสุดนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะส่วนมูซันคิงหลายคนก็กลัวอยู่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าทั้งสองสายพันธุ์นี้ครับไปได้นะครับไปได้ ไปได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทุเรียนพรีเมียมรสชาติดีขนาดผล นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็เรื่องราว ในเมื่อทุเรียนทั่วโลกมันเยอะนะครับมันมาก ทุกสายพันธุ์แหละครับมันก็ต้องราคาก็ ดำเอ่อมีมีมีลงนะครับมีลง <laughs> อย่าพูดว่าดำลงนะครับ ราคาก็มีลงนะครับลงมากน้อยแล้วแต่ แล้วแต่ช่วงนะครับมันเป็นกลไกของพ่อค้าเขานะครับ เพราะนั้นเราต้องต้องหาวิธีการนะครับนี่ดูมันง่ายๆนะผมไม่ไม่สนใจอะไรเลยนะยอดมาเต็มเลย นะครับนี่ ใบของผมไม่สวยนะ นะใบไม่สวยมีโรคแมลงอยู่ตลอดแต่แต่มันมีใบ นะครับมีใบแล้วก็ต้นไม่เป็นโรค นี่คือข้อดีของเขานะ มันมีใบเพราะนั้น ต้นไม้นะครับ ถ้ามันมีใบมันปรุงอาหารได้สร้างอาหารได้นะครับโอกาสให้ผลผลิตกับเรา มันก็ ก็ไม่ยากนะครับ เพราะนั้น ปีหกแปดเป็นต้นไปนะครับให้ท่านมองหา สายพันธุ์ที่ที่ ลดต้นทุนได้นะครับ บางคนบอกว่าหมอนทอง ผมชอบหมอนทองนะครับ ผมก็พยายามลดต้นทุนลด ลดปริมาณการใช้ยา อ่าบางคนบอกงั้นนะครับลดปริมาณการให้ปุ๋ยอะไรแบบนี้นะครับ หมอนทองมันลดยากนะครับเพราะมันเป็นเป็น เป็นทุเรียนที่ ลูกโตนะครับเป็นทุเรียนที่ลูกโต ให้ลูกใหญ่ๆนะครับเพราะนั้นการ ใช้อาหารเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมันก็จะ ต้องการปริมาณมากนะครับต้องการในปริมาณมาก ปริมาณที่มากเราก็จะต้องดูแล ให้เต็มที่นะครับ เอ่อเช่นปีนี้ มันให้ผลผลิตดีนะครับ พอสิ้นปีนะครับการเติมเต็มอาหารนะครับ เราก็ต้องต้องดูแลให้เต็มที่แต่ถ้าเป็นพวก มูสกินน้ำดำนะครับเป็นเป็นทุเรียนเบญจพรรณ มันจะมีความอึดโดยธรรมชาติของเขานะครับ เราก็สามารถที่จะดูแล ไปเรื่อยๆนะครับไม่ ไม่ต้องพ่นนู่นพ่นนี่ให้มากเรื่องนะครับ ก็เป็นความคิดของผมนะครับเป็นความคิดของผม ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับ ท่านไม่ต้องว่าเรานิยมสายพันธุ์ต่างประเทศทำไมไม่นิยมหมอนทองนะครับ ก็ต่างประเทศเขาก็นิยมแล้วนะครับ <laughs> หมอนทอง นะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับ หมอนทองตัวนี้ก็ไปทั่วโลกแล้ว พื้นที่ตรงไหนที่ปลูกหมอนทองได้นะครับมันก็ไปทั่วแล้วนะครับ เพราะนั้นทุเรียนของเขาถ้าเป็นทุเรียนที่ สามารถลดต้นทุนให้เราได้นะครับ เราก็ อย่าคิดตรงนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ เราต้องคิดถึง ต้นทุนความอยู่รอดของเรานะครับต้นทุนความอยู่รอดของเรา โอเคครับเป็นหนึ่งคลิปเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนรับปีใหม่นะครับ ก็ บอกกันคร่าวๆว่าตอนนี้ อากาศของโลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทำให้สภาพอากาศความเหมาะสมนะครับ ทำสารบ้างไม่ทำสารมั่งนะครับ ดันมาออกพร้อมกันนะครับ โดยเฉพาะหมอนทองนะครับปีนี้ ภาคตะวันออกชุมพรเอ้ยภาคตะวันออกจันทราชุมภาคใต้จันทร์ เวียดนามเวียดนามนะครับ ก็ อีกหลายประเทศนะครับจะออก ปลายเดือนธันวาแล้วก็มกรานี้ แล้วก็ผลผลิตก็จะไปออกพร้อมกันเพราะนั้นทางเลือก ทางเลือกทางรอดของเรานะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับมูซันคิงกับ น้ำดำนะครับเพราะว่า ถ้ามันออกดอกพร้อมกันก็จริง นะครับ แต่มันสามารถที่จะให้ผลผลิตก่อนนะครับเพราะอายุก็น้อยกว่านะครับ การดูแลอย่างที่ผมบอกนะครับต้นทุนต่ำนะครับเป็นทุเรียนที่ต้นทุนต่ำเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับการดูแลต่างๆนะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามช่องคนเกษตรมานะครับ ก็ฝากท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อยากจะชมเรื่องราว การ ปลูกทุเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้นะครับ ให้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ คลิปนี้ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม